ข้อที่ สิบห้า นะครับ วัตถุมวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ติดอยู่กับปลายสปริงที่มีค่าคงตัวสปริง ห้าจุดศูนย์ นิวตันต่อเมตร อยู่บนพื้นลื่น เมื่อดึงวัตถุออกจากตำแหน่งสมดุล แล้วปล่อยให้เคลื่อนที่กลับไปกลับมาแบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย คาบของการเคลื่อนที่เป็นเท่าใด การทำข้อนี้นะครับ โจทย์เป็นสปริงเนาะ ในการหาคาบนะครับ ถ้าโจทย์เป็นสปริงหาได้จากสูตร คาบ ก็คือ T ใหญ่มีค่าเท่ากับ สอง พาย คูณด้วย square root นะครับ มวลหารด้วยค่าคงตัวของสปริงครับ ก็คือ K เริ่มแทนค่าลงไปนะครับ สอง พายนะครับ ก็คือ ยี่สิบสอง ส่วนด้วย เจ็ด คูณกับ square root มวลนะครับ ศูนย์จุดห้า ส่วนด้วย K ห้าจุดศูนย์ เท่ากับ สอง คูณ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด มองแบบนี้ก็ได้ครับ สอง คูณด้วย ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด มีค่าเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ศูนย์จุดห้า ให้มองเป็น ห้า คูณ สิบ กำลังลบหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วย ห้า ใช่ไหมครับ ห้า ตัดกับ ห้า นะครับ มันจะเหลือ square root สิบ กำลังลบหนึ่ง หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ต่อมานะครับ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ ได้ หกจุดสองแปด ครับ อันนี้จำไว้นะครับ รากที่สองของ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามสอง ครับ เมื่อนำเลขสองตัวมาคูณกันครับ คำตอบที่ได้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ สอง อย่าลืมใส่หน่วยนะครับ วินาที